ตำนานผีปอบ นานมาแล้ว ที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ชื่อว่าบ้านหนองคำ ตั้งอยู่กลางทุ่งนาอันเงียบสงบของภาคอีสาน ชาวบ้านที่นั่นใช้ชีวิตเรียบง่าย มีแต่เสียงไก่ขันตอนเช้า เสียงควายลากไถตอนเย็น กับกลิ่นข้าวหอมจากยุ้งฉางในฤดูเก็บเกี่ยว แต่ความสงบสุขนั้นมีอันต้องสั่นคลอน เมื่อมีเหตุประหลาดเริ่มเกิดขึ้นกับคนในหมู่บ้าน คืนแรกแห่งความสยอง ค่ำวันหนึ่ง มีเสียงหมาเห่าหอนลั่นตั้งแต่หัวค่ำ โฮ่ง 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 เสียงมันเห่าติดๆ กัน เหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่น่ากลัว ยายคำแม่เฒ่าวัย 70 ผู้เป็นหมอสมุนไพรในหมู่บ้าน เอ่ยขึ้นเบาๆ เสียงหมาเห่าข้ามคืนแบบนี้ มันบ่ดีดอกเด้อหลานเอ้ย ผีมันเริ่มออกแล้ว คืนนั้น คนทั้งบ้านต่างหลับไม่สนิท พอตอนเช้ามืดก็มีข่าวลือสะเทือนใจ วัวของลุงป่องตายทั้งตัว เครื่องในหายเกลี้ยง ความกลัวเริ่มก่อตัว ชาวบ้านต่างพากันมาดู ไม่มีรอยเท้าคน ไม่มีรอยสัตว์ใหญ่ มีเพียงคราบเลือดแห้งๆ และรอยลากบนผืนหญ้า เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้น หรือว่าผีปอบมันกลับมาอีกแล้ว ข้อยว่าเป็นปอบแน่แท้ ยายหนูบ้านท้ายหมู่บ้านเบิ่งแปลกๆ มื้อนี้ หน้าซีด บ่กล้าออกมาเลย ยายหนูเป็นหญิงแก่ที่อาศัยอยู่คนเดียวในกระท่อมริมหนองน้ำ เธอชอบเก็บเห็ด ปลูกผัก และไม่สุงสิงกับใครมากนัก ชาวบ้านบางคนเคยเห็นยายหนูเดินกลางทุ่งตอนดึก บางคนบอกว่าเห็นเงาอะไรบางอย่างลอยตามหลังเธออยู่เสมอ พิธีจับปอบ ไม่กี่วันต่อมา หมอธรรมชื่อพ่อใหญ่ผางได้รับเชิญมาทำพิธีที่ศาลากลางบ้าน พ่อใหญ่ผางตั้งเครื่องเซ่นไหว้ จุดเทียนเก้าเล่ม และว่าคาถาเรียกวิญญาณ เสียงลมพัดแรงจนเปลวเทียนไหวระริก ทันใดนั้น ยายหนูที่นั่งอยู่หลังสุดก็เริ่มตัวสั่น ตาเบิกกว้าง เสียงแหบพร่าออกมาเหมือนเสียงสัตว์ อย่ามายุ่งกับข้า ข้าหิว หิวเลือด ชาวบ้านแตกตื่น วิ่งหนีไปคนละทาง พ่อใหญ่ผางรีบหยิบด้ายสายสิญจน์พันรอบข้อมือ พร้อมสวดวนกำราบผี จนยายหนูล้มหมดแรง ร่างทรุดกับพื้น และสิ้นใจในคืนนั้น หลังจากนั้น พอถึงรุ่งเช้า หมอธรรมสั่งให้เผาศพยายหนูทันที ก่อนจะฝังอัฐิไว้ที่เชิงเขาด้านตะวันตกของหมู่บ้าน ตั้งแต่นั้นมา หมู่บ้านหนองคำก็กลับมาสงบอีกครั้ง แต่ในบางคืนเดือนดับ